อำนาจ
ทุกคน ถ้าหากว่าใครแข็งข้อจัดการได้หมด
กองทัพ เคลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอศัตรูคู่หมาย กองทัพของพม่าไม่ได้หยุดยั้ง เจ้าเลงนั้นรู้ว่าตัวเองนั้นมีอำนาจและบารมี มีฝีมือจึงพยายามที่จะปราบให้หมด
อันตัวเรา จะเล่น เอ่ยนายทัพใหญ่ ที่ไม่เหยียบลานนาไทยเล่น
ไม่ต้องกลัว
มายึดครอง เล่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  หากว่าเจ้าดื้อรั้น เอ่ยคิดพยอง ประเดี๋ยวจะเลือดนองเล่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 ครองแผ่นดิน
โปรดก่อนฟังก่อนเอ่ยฟังก่อน อย่าร้อนใจ นี่มันเรื่องนี่มันเรื่องก็อะไรเอ่ยว่าทำไม ยกทัพมา อยากจะรู้เรื่องราวเอ่ยเรื่องราว จงเจรจา ที่โยธาที่โยธามาที่นี่เอ่ย ว่ามาเพื่ออะไรเอ่ย
ข้าต้องการแผ่นดินลานนาไทย
ลานาไทย
ไม่เจอกันสนานแม่ทัพจเรง